ติดตามชีวิตเด็กเอ็นครับ เย้ มาแล้ว ดูสิครับว่าเด็กเอ็นเขาจะเดินไปไหน
ใครยาบ้าอะไรเงี้ย
ถ่ายติดกูหน้า
เราจะไปกันเอ็นไปไหน
คุณเขาได้ไป รอเลิกโปรเสร็จ
ครับ นี่คือรายการ ครัวกะกะ ผมเชฟหมู
นี่ทำอะไรครับ คุณปอนทำอะไรครับ
จริงเหรอ นี่คือ English breakfast เปิดโลกสักยาน